สวัสดีครับ EasyHaircut โดยอาจารย์ธนกฤตนะครับ คลิปนี้อาจารย์ก็มีการตัดบ๊อบสั้น สำหรับเด็กน่ารักน่ารักมาฝากนะครับ ผู้ใหญ่ก็สามารถตัดได้นะครับ ดูเรียบร้อยได้ก็ดูกิ๊บเก๋นะครับ มีความทุยสบายๆนะครับ เรามาดูวิธีการกันเลยนะครับ ก็แบ่งผมหน้าหลังปกตินะครับ ด้านหลังช่อแรกก็ประมาณครึ่งใบหูนะครับ เราจะตัดช่อนำกลางนะครับ ตัดเป็นเส้นตรงนะครับ เสร็จแล้วค่อยเช็คนิดนึงว่าผมเท่ากันหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วก็แบ่งด้านข้างนะครับ มาประมาณทีละ1 นิ้วนะครับ ค่อยๆตัดนะครับ ให้มีความ สั้นเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ดูเป็น ลักษณะเป็นบ๊อบพวงมาลัยนะครับ ย้อยลงมาด้านหลังเล็กน้อยนะครับ พองามนะครับ ที่สำคัญเลยเมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราต้องเช็คผมด้วยนะครับ เมื่อเท่ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะแบ่งผมชั้นที่2ลงมาทำงานนะครับ เช่นเดิมครับ ตัดช่อนำกลางนะครับ เป็นเส้นตรงเหมือนเดิมนะครับ พอเสร็จแล้ว เราก็แบ่งผม เป็นด้านซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะการใช้กรรไกรนะครับ ประคองหวีนะครับ สังเกตดีๆนะครับ หวีอยู่ด้านนอกนะครับ กรรไกรอยู่ด้านในครับ ค่อยๆไล่มาด้านข้างนะครับ ตามไกด์ไลน์เหมือนเดิมซ้ายและขวา เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ ตัดผมช่อต่อไป เราก็อย่าลืมนะครับ เช็คผมให้เท่ากันเสียก่อน แล้วค่อยไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนหมด ส่วนของด้านหลังนั่นเองนะครับ ก็คือ จนถึงช่อสุดท้าย ชั้นสุดท้ายก็ทำเหมือนเดิม ก็คือตัดช่อนำกลาง แล้วค่อยๆไล่ เชื่อมมาด้านข้าง โค้งไปตามแนวของศีรษะนะครับ สังเกตดูว่า ทรงนี้จะไม่ดึงกลับหลังนะครับ เหมือนบ๊อบเทนะครับ ให้ตัดเหมือนบ๊อบมาตรฐานที่เหมือนบ๊อบคุณครูนะครับ แต่เราจะค่อยๆนะครับ เฉียงขึ้น เล็กน้อยนะครับ ลักษณะทรงก็จะเป็นด้านหน้า สั้นกว่าด้านหลังเล็กน้อยนะครับ หวีผมนะครับ หวีผมให้เกิดความทุยเช็คผมนะครับ ก็ค่อยๆไล่นะครับให้เสร็จทั้งสองข้าง จนถึงหลังใบหูทั้งสองข้างนะครับ แล้วเราก็จะต้องทำการเช็คผมให้เรียบร้อยนะครับ ว่าสองข้างเท่ากันหรือไม่ ไม่ว่าเราจะตัดทรงนะครับไอ้หยังก็แล้วแต่นะครับ ตัว U ตัว V ถ้าเป็นผมยาวนะครับ สไลด์ต่างๆก็ต้องตัดช่อหลังใบหูหรือส่วนด้านหลังให้เท่ากันเสียก่อน เพื่อที่จะเชื่อมไปด้านหน้านั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการตัดผมด้านหน้านะครับ เราจะแบ่งผมออกเป็น2ชั้นนะครับ เหมือนกับทรงทั่วๆไปนะครับ เวลาที่เราตัดบ๊อบด้านหน้าแบ่งเป็น2ชั้น แล้วบริเวณใบหูนะครับที่เชื่อมต่อกับส่วนหลังนะครับ และก็ส่วนหน้าที่ไม่มีหูนะครับ เรามาดูเทคนิคกันนะครับ อันนี้ต้องจำให้ได้นะครับ เพราะเป็นเทคนิคที่ทำให้ตัดผมแล้วตรงหูไม่แหว่งนะครับ ก็คือแบ่งออกเป็น2ช่อนะครับ ช่อตรงที่มีใบหู เอาส่วนหลังที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับ มาเชื่อมต่อนะครับ หวีคีบเก็บกด แล้วก็ตัดเชื่อมนะครับ ให้เฉียงขึ้นไปด้านหน้านะครับ เล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือนสไลด์ด้านหน้าเยอะไปนะครับ ส่วนด้านหน้าสุดนะครับ หวีคีบเก็บแล้วไม่ต้องกดไม่ต้องดึงนะครับ แล้วก็ตัดตามไกด์ไลน์เชื่อมกันนะครับ ถ้าเรากดนะครับ น้ำหนักที่เราดึงเรากดด้านหน้าสุด ก็จะทำให้เด้งกลับขึ้นไปแล้วสั้นเกินไปนั่นเองนะครับ ส่วนบริเวณที่เราหวีคีบเก็บแล้วกดนะครับ เราเพิ่มความยาวเข้าไปใต้ใบหูนั่นเองนะครับ เพราะเวลาแห้งแล้วนะครับ ส่วนที่เรากดเอาความยาวไว้ก็จะลงมาพอดีกับส่วนหลังนั่นเอง ถ้าเราไม่กดนะครับ เวลาผมแห้งแล้วจะไปค้างอยู่บนใบหูแล้วทำให้ดูเส้นตรงหูแหว่งนั่นเองนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ทำการเช็คผมว่าสองข้างเท่ากันดีหรือไม่ครับ เมื่อเราเช็คผมได้เท่ากันแล้วเราก็ทำการแบ่งผมชั้นสุดท้ายลงมาและทำตามเทคนิคเดิมนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงหูหวีคีบเก็บกดตัดนะครับ อันนี้ต้องจำให้ได้นะครับ ด้านหน้านะครับหวีคีบเก็บหวีเสร็จแล้ว ไม่กดไม่ดึงนะครับแค่ประคองเส้นผมเอาไว้นั่นเองครับ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับผม เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับก็มาดูเทคนิคการไดผมบ้างนะครับ ก็เริ่ม แบ่งผมเหมือนตอนที่เราซอยเลยนะครับ ชั้นแรกก็ ยกโคนนิดหน่อยแล้วก็ ทุยเบาๆนะครับถ้าเกิดว่าเรายกโคนมากเกินไปทุยสูงเกินไป จะ ทำให้เวลาที่เรายกผมข้างบนไม่ได้นะครับข้างบนจะแบนนะครับ กลายเป็นป่องอยู่ข้างล่างลักษณะเหมือนลูกชมพู่เลยนะครับ จะทำให้ไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นทรงบ๊อบทุกทรงทั่วๆไปนะครับ เราจะสังเกตดู ลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆลูกฟุตบอลนะครับที่ทุยลงมานะครับ สามารถใช้ได้ทั้งแปรงกลมดึงหรือ ใช้เทคนิคของแปรงเปียกดึงโคนนะครับยกโคนนะครับให้มีวอลลุ่มนะครับและงุ้มปลายเล็กน้อยครับ ก็อยากจะแนะนำให้ สลับมือนะครับ ซ้ายขวานั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะ ใช้เทคนิคการดึงโคนให้ ตรงให้เงานั่นเองนะครับ แล้วก็ ค่อยๆไดไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งตรงกลางและซ้ายขวา แต่อยากจะเสริมนิดนึงนะครับ ด้านข้าง ควรจะ ทุยน้อยกว่าตรงกลางนะครับ ถ้าด้านข้าง ทุยมากกว่าตรงกลางจะทำให้ศีรษะดูบวมนะครับ ดูเสียความทุยเสียทรงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงกลางจะต้องมีความทุยโดดเด่นนะครับ ก็อย่าลืม ดูจำแล้วพยายามลงมือทำนะครับ ก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ ชั้นบนต่อไปนะครับก็จะแบ่งจนถึงด้านหน้าเลยนะครับ ก็จะเน้น ในการแบ่งเป็นชั้น เป็นวงเพื่อให้มีความทุยนะครับ โคนผมมีวอลลุ่ม เท่าๆกันนั่นเองนะครับ จะแบ่งผมกี่ชั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ผมหนาหรือบางนะครับ อาจจะเป็น 4 ชั้นหรือ 5 ชั้นนะครับ เพื่อให้ ออกมาให้ความสวยงามตามผมหนาบางนั่นเองนะครับ อันนี้ลักษณะเส้นผมนะครับ จะย้อน ไปมาเล็กน้อยนะครับ อาจารย์ก็จะใช้เทคนิคการ ดึงนะครับ ย้อนโคนนิดนึง บางทีผมเขานอนอยู่นะครับ ก็ใช้เทคนิคการดึงย้อนโคนเพื่อให้เส้นผมนะครับ มีวอลลุ่มขึ้นมาตามแนวของศีรษะนั่นเองนะครับ เราก็ค่อยๆนะครับโบไดนะครับ ก็ฝากเทคนิคนะครับ ว่า เวลาที่เราดึงโคนนะครับ เวลาที่เราไดจากโคนจรดปลายนะครับ ช่วงตรงปลายนะครับ ก็ จะเน้นให้ ปลายผมงุ้มเล็กน้อยนะครับ เราก็ค่อยๆประคองนะครับ ได ลงไปตรง ใต้แปรงเล็กน้อยนะครับ แต่เราจะ ไม่จี้ตอนที่ เรายกผมสูงนะครับ จะทำให้ปลายผมดูงุ้มเหมือนหักนะครับ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆประคองต่ำลงไปแล้วค่อย หันปากไดลงไปนะครับ ประคอง เป่าตรงโค้งใต้แปรงครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ผมมีการล้มและย้อนนิดนึง นะครับ ก็ใช้เทคนิคการดึงขึ้นมาเหมือนกับ ช่อที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ที่สำคัญเลย เมื่อผม สูงขึ้นนะครับ เราก็จะต้อง ย้อนโคนนะครับ ขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้มีความทุยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไดความทุยด้านบนไม่ได้นะครับ ก็จะกลายเป็นศีรษะดูแบน แล้ว เรา ไดข้างล่างมากไปนะครับ ก็จะกลายเป็นลูกชมพู่ที่อาจารย์บอกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นด้านโคนพยายามเน้น การย้อนโคนยกโคนให้ได้นะครับ เพื่อให้ทรงออกมาสวยงามนั่นเองครับ เน้นการ ยกย้อนโคนนะครับ ก็ฝากเทคนิคนะครับดูแล้วลองจำทำตามดูนะครับเพื่อ ในการไดผมนะครับทรงบ๊อบออกมาให้สวยงามนั่นเอง เมื่อเราไดเสร็จแล้วนะครับทีนี้เรามาดูการ เก็บงานนะครับ เราจะแบ่งผม2ชั้นเหมือนเดิม แล้วยกผม45องศาครับสับขนานนะครับเพื่อให้เกิด ความพริ้วความบางเบา แต่ความยาวเท่าเดิมนะครับช่วงตรงปลาย เราก็จะได้ปลายผมนะครับงุ้มแล้วมีความเบาๆทุยเล็กน้อยตรงช่วงปลายนั่นเองนะครับ ทำให้ผมออกมางุ้มสวยนั่นเองนะครับ เราจะทำประมาณ3ช่อนะครับช่อประมาณ1นิ้วนะครับ จนถึงบริเวณหลังใบหูนะครับ ชั้นที่2ก็ยก45ของชั้นที่2นะครับ แต่ละชั้นจะมี3ช่อเหมือนกันนะครับ และ45ของชั้นล่าง และ45ของชั้นที่2นะครับ เมื่อเราวางผม ผมก็จะมีความเชื่อมโยงต่อกันงุ้มนะครับ ไล่กันลงมานั่นเองนะครับ เราจะทำลักษณะ แบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองชั้นนะครับด้านข้างทำลักษณะเดียวกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเราก็จะแบ่งครึ่งศีรษะนะครับ ตรงท้ายทอย ด้านหลังจะแบ่งผม เป็น3ชั้นนะครับ ยก texture 45 องศาของแต่ละชั้นเหมือนกันครับ เพื่อให้เกิดความเบาความงุ้มนะครับ เส้นผมต่อกันนะครับ ไม่มีขอบ เหมือนเป็นการสร้าง texture ให้กับเส้นผมและลบขอบไปในตัวนะครับแต่ละชั้นก็งุ้มทุยเรียงกันลงมานะครับเหมือนตอนแรกที่เราดูคลิป ทรงผมที่เสร็จแล้วนะครับ จนถึงชั้นบนเลยนะครับ ทำลักษณะเดียวกันครับยก45ของแต่ละชั้นนะครับไม่ยกรวมกันไม่ดึงลงมารวมกันนะครับ เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์สวยงามของแต่ละชั้นนะครับก็เหมือนกับว่าเราทำงานเคลียร์นะครับ ให้สะอาดในแต่ละชั้นไปนะครับ ก็เช็คว่ายังมีความหนาอยู่ไหมนะครับตรงไหนหนาเราก็ยกทำการ texture ได้อีกนะครับ ผมก็จะลงมางุ้มทุยเบาๆนะครับ แล้วเราก็เก็บช่วงด้านล่างตีนผมใช้ปลายกรรไกรนะครับ ค่อยๆตัดให้เส้นคมนะชัด ลักษณะ บ๊อบนะครับ ความคมชัดของทรงนะครับ กรอบทรงจะทำให้ทรงดูเด่นชัดขึ้นนั่นเองครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาทำงานอีกข้างหนึ่งนะครับ ลักษณะเช่นเดียวกันครับ ก็คือโยกผม45 องศานะครับ เราจะไม่ตั้งมือและไม่นอนมากเกินไปนะครับ มือเฉียงลงเล็กน้อยนะครับ โยก45 องศานะครับ เพื่อให้มีความทุยเหมือนตอนที่เรายกความทุยสร้างความทุยทรงรากไทรนั่นเองครับ เหมือนกันครับด้านนี้ก็ ประมาณ3ช่อถึงด้านหลังใบหู นะครับ เมื่อเสร็จแล้วชั้นที่2ก็ทำลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดแชร์กดไลค์ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับ ติชมมาได้นะครับ เพื่อ เป็นประโยชน์ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือชั้นแรก ยก45 องศาแล้วก็ texture นะครับ เพื่อให้มีความ งุ้มทุยเบาๆนะครับไม่ให้เป็นก้อนหนานั่นเองนะครับ
Wow.
ก็พยายามฝึกนะครับ เทคนิคกรรไกรนะครับ สับขนานเข้าไปนะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ ตามลักษณะของทรงนั่นเองนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใช้ปลายกรรไกรนะครับ เก็บให้สวยงามนะครับ เราเน้นเก็บกรอบด้านล่างนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ ทรงก็จะออกมาสวยงามอย่างนี้นั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ